จริงๆอ่ะมีไปหยอดหยอดตามซีรีส์เรื่องอื่นมาแล้ว อย่างล่าสุดก็เรื่อง Taste เด็ก Gen แซบได้แบบไปเล่นมาให้กับพวกผู้กำกับที่ได้รู้จักกันอะไรเงี้ยบวกกับตูนอ่ะจบฟิล์มมาด้วย ก็มีการสื่อสารการแสดงอะไรที่แบบรู้สึกว่าตัวเองทำได้อยู่แล้ว อันเนี้ยเป็นเรื่องแรกที่ได้ขึ้นโปสเตอร์ แล้วก็ได้มีแบบชื่อจริงจังจริงๆใช่
อืมมันเป็นไงรู้สึกไงคำว่าได้ขึ้นโปสเตอร์สำหรับเรามันดูยิ่งใหญ่นะ
สำหรับหนูมันยิ่งใหญ่มาก มันยิ่งใหญ่ มันยิ่งใหญ่กว่าการทำคลิปใน YouTube หรือใน Instagram มาก ๆ มันเหมือนบริษัทใหญ่เขาเล็งเห็นความสามารถของเรา แล้วก็เราดีใจมากค่ะที่ได้มาอยู่ในจุดนี้ เพราะว่าเราเป็นแบบ LGBTQ ที่ come out แล้วก็เรียกร้องอะไรหลาย ๆ อย่างมามากมายแล้ว และณตรงเนี้ยซีรีส์ที่เป็น LGBTQ อ่ะ มันสร้าง เม็ดเงินให้กับเมืองไทยได้เยอะมาก ๆ เรารู้สึกดีใจมากที่เลือกเอลิแบล็คคอบราคนนี้มาแสดงในเรื่องนี้ด้วยใช่
จริงๆพอย้อนกลับไปที่แบบที่เราเรียนฟิล์มแต่ทำไมเราถึงไม่เริ่ม เขาเรียกไงเป็นนักแสดงตั้งแต่ตอนที่เราเรียนจบมาหรือในตอนนั้นมันเกิด
หลงรักในการ create หลงรักในการเขียนสคริปต์แล้วก็ตัดต่อมากกว่า
อ๋อเบื้องหลัง
ใช่เบื้องหลัง เพราะว่าในการที่เรียนฟิล์มมา มันจะสอนในเบื้องหลังซะมากกว่า เราก็จะพอรู้บ้าง ก็เลยปรับใช้มาในเรื่องของ beauty blogger เริ่มทำช่องตัวเองนู่นนั่นนี่ ก็เลยทุกอย่าง flow มาก เริ่มทำมาได้ก็ เอาการเรียนฟิล์มมาทำใน YouTube แทนใช่
จาก YouTube ต้องมาเล่นเป็นซีรีส์มันต้องปรับเปลี่ยนหรือว่าต้องเพิ่มเติมตรงไหน
ค่ะ จริงๆ คือมันเปลี่ยนง่ายมากเลยแค่ character
อ่า
แค่ get in กับ character นั้นๆ แต่ตูนเป็นคนที่ชอบแบบเล่นเล่นละครกับเพื่อนอยู่แล้ว เรื่องนี้ได้เล่นเป็นแบบแม่มด และเราอ่ะมีความเป็นแม่มดข้างในลึกๆนึกออกไหมสายตรงสายตามันแบบ
อ่า
เออเพลงเพิงอะไรมันก็แม่มดดิ่งดงดิ่งดาวมาอยู่แล้ว
เออ
เรื่องแค่นี้ไม่ยากค่ะ แต่ถ้าเกิดให้ไปเล่นเป็นคู่จิ้นแบบเขาจะทำได้ไหมขำ
อ่ะเหรอ
ขำหน้าตัวเองน่าจะขำค่ะ
จริงๆบทที่ให้มาเรามี improvise เพิ่มไหมหรือว่าเรารู้สึกว่าฉันก็ไปเต็มที่ของฉัน
มี improvise เพิ่มบ้าง เพราะว่ามันจะต้องมีการสวดการแบบว่าใช้อุปกรณ์ต่างๆ พวก sound bath พวกอะไรนู่นนั่นนี่ ก็ทำยังไงให้มันแบบดูขลังดูเป็นแบบไม่ใช่ แม่มดเก๋อะไรเงี้ย ดูไม่ใช่พวกหลอกลวงจอมปลอม ก็ต้องหนูก็มีการไปเปิด YouTube นะ ว่าเขาแบบ
ศึกษา
<laughs> sound bath กำทำท่ายังไงนะ แล้วคนที่เขาดูหมอหรือว่าคนที่เขาแสดงเป็นคนแบบ ล้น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 หน่อย เขาจะเล่นเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ย
อืมแต่พอหลายคนดูเหมือนดู teaser ดูที่เราเล่นอ่ะ
ค่ะ
ก็เหมือนเราเล่นเป็นตัวเราเอง
pilot ใช่ไหมเพราะว่าด้วยความที่ใน
เออ
ความเป็น part influencer มันจะอยู่ความเสียงดังโวยวายแล้วก็บ้าๆบอๆด้วย หนูก็ว่ามันมีความแบบกึ่งกึ่งตูนหิ้วหวีอยู่เหมือนกันเออ
เออเออเออจริงๆคาดหวังกับผลงานชิ้นนี้ยังไงบ้าง
ส่วนตัวตูนะไม่คาดหวังเลยแต่ขอให้ซีรีส์เรื่องนี้โด่งดังเป็นที่รู้จักไปทั่วโลกเลยค่ะเพราะว่าน้องๆเขาเต็มที่กันมากอย่างตูนะมีคิวน้อยแต่ก็ได้เข้ามาอยู่ในตรงนี้ก็รู้สึกว่าดีใจแล้วหวงพี่หลินหรือว่าทุกๆคนเขาก็ดูตั้งใจเต็มที่มากๆอยากให้ฝากกันรับชมไว้แล้วกันค่ะ
ด้วยความที่เราถ่ายจบไปแล้วว่าเราอยู่ในกองเห็นความจิ้นเป็นยังไงบ้างแต่ละคู่
ค่ะ บอกตรงว่าพี่หลินกับพี่อีกคนนึงเขาชื่ออะไรนะ พี่แพรว พี่หลินกับพี่แพรวอ่ะเขาสนิทกันอยู่แล้วแล้วพอเขาไปเล่นด้วยกันอ่ะมันก็มีพลังความจิ้นทวีคูณเข้าไปใหญ่นึกออกปะเราอุ้ยเขานั่งคุยโทรศัพท์แบบดูแลกรูปดูกันอะไรเงี้ยอุ้ยหรือว่าเขารักกันนอกจอแอบคิด
เป็นตัวแทนเหรอเราเป็นตัวแทนหมู่บ้าน
เออไม่รู้เขารักกันนอกจอวะอ๋อเขาเป็นเพื่อนกันเขาพูดกันกูมึงนะเว้ยอะไรเงี้ยเขาไม่ได้เป็นอะไรแต่พอข้างในนู้นเขาก็แบบคู่ฟัดคู่ตีคู่กัดคู่จิกน่ารักน่ารักส่วนน้องห่วงกับน้อง
เออ คู่แรกคู่แรกคู่แรก
ส่วนคู่แรกก็มีความน่ารักใสๆนึกถึงตัวเองสมัยเด็กๆนึกถึงความอลเวงกลวนอะไรแบบนี้ค่ะก็คนละแบบไป
อืม แล้วถ้าเป็นคู่น้องผู้ชายอะ
น้องผู้ชายไม่ได้เข้าซีนด้วยเลย
เสียดายหรือเสียใจ
เสียดายไม่ได้เข้าซีนด้วยไม่เจอมาเจอแค่วันถ่ายรูปโปสเตอร์
อะไรก็จะวันนี้
แล้วเราก็ไม่รู้ว่าแบบเขาเล่นอะไรกันเราจะได้ไปฟินด้วยไงทำไมไม่ให้สลับคู่น้องผู้ชายด้วยล่ะสลับฉันกับน้องสักคนนั่นแหละ
เออ เอา stand-in เหรอหรือว่าเป็นมือไอ้นี่เหรอกั้นกลางเหรอ
ใช่ใช่ใช่
เออพอเราได้ก้าวเข้ามาสายเนี้ยอนาคตเราอยากแสดงบทไหนด้วยความที่เราเหมือนว่าเราอยู่วงการบันเทิงมาก็สักพักนึงแล้ว
ชอบมาก ช
อยากบทไหน
อบการแสดงมากรู้สึกว่าเป็นอะไรที่เป็นอีกหนึ่งมิติบทบาทหนึ่งของตูนฮิวหวีเอลิบแบล็คคอบบ้าหรืออะไรก็แล้วแต่ที่ทุกคนรู้จักเนาะ บทที่ตูนจะอยากรับแล้วก็ จะสามารถรับได้ตูนรู้สึกว่าบทนั้นนะต้อง represent ความเป็น LGBTQ ให้อย่างแข็งแกร่งอาทิเช่น ตูนไปแสดงหนังเรื่องของเทสเด็กจันแซบมาเขาถามว่าทำไมคุณถึงภูมิใจในรูปร่างของตัวเองแบบนี้เรื่องอะไรแบบนี้ตูนอยากแสดงมากๆเรื่องของรูปร่างหน้าตาหรือ confidence ความมั่นใจความ ไม่ใช่ที่จะ represent LGBTQ เป็นตลกไปในซับทุกๆ part คือ part ตลกอ่ะมันก็มีมันมีความน่ารักของมันแต่เราจะสอดแทรก LGBTQ ในสังคมยังไงให้มันแบบดูขับเคลื่อนไปด้วยกันได้
ดูเหมือนว่าอยู่ในชีวิตจริงจริง
ใช่ ไม่ใช่ว่าวันนี้เรามาพูดตายแล้วค่ะโอ้ยแรงปังมากพี่นัทอย่างเงี้ยมันก็ไม่มีมูลใช่ไหม มันต้องมีเหตุผลในการที่ LGBTQ จะมาอยู่จุดนี้สักหน่อย
อ่าอ่า อ่าต้องเป็นการเป็นงาน
อ่า
เออ
ใช
อ่ะสุดท้ายแล้วถ้าเราได้ต้องเล่นซีรีส์สมมติยูริเออหรือซีรีส์วายอย่างเงี้ยเราอยากมีคู่จิ้นไหม
่
สมมติน่ะ จิ้นไหวไหม
ถ้าเงินดีงานดีจิ้นได้หมดทุกคู่เลยค่ะสามารถทำได้หมดเลยชอบแสดงละครชอบแสดงหนังชอบร้องเพลงชอบรีวิวชอบทำงานค่ะ
ทุกอย่างขับเคลื่อนด้วยเงิน
คือทุกอย่างขับเคลื่อนด้วยเงินค่ะ